โอ้ด่านนี้อีกแล้วกี่รอบแล้วเนี่ย
ไปด่านเดิมๆเนาะ
เบเกอร์เหรอ
อะไรใครส่องไฟ
ตื้อ ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่อง
เดี๋ยวพี่ไปล่อ killer ให้คนแรกแล้วกัน
เราล็อกเครื่องแดงหมดเลยอีดอก
killer อยู่ไหนวะ
เวเกอร์อยู่บนบ้านใหญ่
โอเคครับ
บ้านใหญ่
ทืบอยู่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 
พัง พังไม้อยู่
สวนขึ้นไปเลยแค่นั้นเลย ก็ลงไปบ้านเล็กนะบ้านเล็กอยู่ฝั่งข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย
ล่าง
มันมาแล้ว
ปั่นบ้านใหญ่
ไปหาใครไม่รู้
ก็บ้านใหญ่
เอ้ยอีกแล้ว
แล้วไม่ไปเจอแฟนมิลดาได้
เจ้าเก่าค่ะ เจ้าเก่าค่ะเจ้าเก่าค่ะ
หนึ่งแผ่น โอเค โอเค
เอ้าทำไมไปนู่นได้เอ้า
งงปะล่ะงงปะล่ะ
งงค่ะงง
คืองงสุดๆคือจุกอยู่สองคนน่ะตอนเนี้ยสภาพ
เออ
เว้ยแล้วมันพังไม้หมดเลยเว้ยพี่
เอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมีสองเครื่องอะ
เออ
ทิ้ง
ตรงเนี้ย
มันเลิกไอ้นี่แล้วอ่ะ
ค่ะเข้าบ้านใหญ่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 ค่ะทิ้งนะทิ้ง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 เอ้าปั่นสอง
มันเลิกล็อกเครื่องแล้วอ่ะ
killer อยู่กับผม
ครั้ง
Just accept
มีล็อกหน้าต่างนะ
อันนี้ปั่นเครื่องไหนกันอ่ะ
ที่ปัดล่างไว้อะ
แฟนพี่ยืดกับ
ข้างข้าง
แฟน มินลดา
ข้างข้างกันเลยค่ะ
โหข้างๆกันเลยไปปั่นบ้านใหญ่หน่อยปั่นบ้านใหญ่หน่อย แล้วแฟนพี่ยืดเงียบกิ๊บ
ใช่ครับ
คือแฟนพี่ยืดอ่อมหรือยังไง
กินอ่อมโอ๊ย
ไม่ได้เอา
โอ้โหพอไม่ทัน ได้เท่านี้เลยครับทุกคน เข้าบ้านใหญ่นะ
เอาว่า รอบนี้เขาคอเกม
เจอป๊อปป๊อป
ป๊อป ป๊อป ป๊อป
มีล็อกหน้าต่างด้วยนะ
เกมแรก
เขามีล็อกหน้าต่างด้วย
จริงจริง
เขามีล็อกหน้าต่าง เขามีล็อกหน้าต่าง มาเลยมินี่ลุกมาเลยลุกเลย
มีมีใครดึงได้ปะ
แฟนน้องเบนลุกมาเลยครับ
อยู่ในบ้านใหญ่อยู่ในบ้านใหญ่ออกไปแล้วไปแล้ว เป็นผม
อ่า แฟนน้องเบนฮิวเลยครับ อ่า วิ่งหนีเลยที่นี่
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
แฟนน้องมิ้นอยู่นี่
อยู่บนบ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
มันกลับเสาพี่กลับเสากลับเสากลับเสา
โอ้พี่ก๊อฟ
ฮะ อะไร
พี่ก๊อฟพี่อยู่กับแฟนน้องเบนนะพี่รู้ปะ
ไม่ได้ เล่นเลยเล่นเลย ฉีกละ ไม่ แอบฮิวตัวเองบ้านเล็กแล้วกัน
มันอยู่บ้านใหญ่ปะ
ไม่
เปล่าข้างหลัง
เออขอผ่านหน่อย
เอ้าสวัสดีค่ะไปก่อนค่ะ
แฟน
เสาขาวเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาขาว
เสาขาวป๊อปชะงนอีกอันหนึ่งอะไรวะ
เดี๋ยวฉีกให้ค่ะ
เดี๋ยวไปช่วยให้ครับ
เขาวนหาอยู่ในแมส ตามไปแล้ว พี่ก๊อฟไปปั่นเครื่องแฟนมิลดาต่อนะข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องฮิวหนูเดี๋ยวหนูไปหา แฟนพี่ยืดเอง
โอเค
โอเคครับ
โอ้ย ผมเสียชีวิต ผมมาเสียเชิงอะ
โดนเฟสแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แฟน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  เอ่อมุ่งหน้าเข้าบ้านใหญ่นะ ไม่เห็นแล้วอะ
เอามาหาพี่เอามาหาพี่
ไม่
เปิดเปิดเครื่องใหม่เลยก็ได้แถวบ้านเล็กอะ แถวบ้านเล็กน่าจะมีเครื่องนึงมั้งข้างล่าง
เขาจะเคลียร์เครื่องนี้เหรอ
เสร็จแล้วมั้ง
เออฝั่งฝั่งบนมันเหลือสองเครื่อง
เอาไปหนึ่งพัน ชื่อไม้ไล่พี่อยู่ข้างบ้านใหญ่
ก็วิ่งวิ่ง
ไปช่วยได้ไหม เดี๋ยวให้ผมไป
ขอพื้นที่ครับขอพื้นที่
ไปแล้ว
อาจจะต้องเป็น แฟนพี่ยืดไปแล้วแหละ
เอาไปอีกหนึ่งพัน
กำลังไปใช่ปะ
เฮ้ยไม่ทื่อไม้แล้วเว้ย
เออ เครื่องไป
ไม่ทื่อไม้แล้ววะ ยังก่อนน้องยังก่อน วนนะวนนะจะบอกให้ ยังก่อน
เดี๋ยวไปปั่นตรง
ฉี่ไปเล่นไม้แผ่นหน้าครับ เอาไปอีกหนึ่งพันรอจังหวะหรอรอจังหวะหรอ
เครื่องนี้เจ็บนะข้าง
อ้าว เอาไปอีกหนึ่งพันเอาไปอีกหนึ่งพัน มาเพื่อนมาไม้มันเยอะไม้มันเยอะ
ก็มีเดี๋ยวเครื่องใกล้เสร็จแล้วพี่แข่งเลย
เตอเด
เสร็จเสร็จเสร็จพี่
อ้าวเล่นบ้านเล็กมาเปิดประตูให้บ้านเล็กให้หน่อยครับ
โนวะ
กั้นหน้าต่างนะหมอนี่มันเหลี่ยมวะ
คือตอนนี้พี่อยู่บ้านเล็กใช่ปะ
บ้านเล็ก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  อ้าว killer วนผิดทางนะ killer วนผิดทางนะ ยังอยู่บ้านเล็กครับยังอยู่บ้านเล็ก
เดี๋ยวเปิดให้พี่เดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ใช้ไม้บ้านเล็กแล้วนะเปิดยางประตูกลาง
ได้เลยพี่เปิดอยู่เปิดอยู่พี่ เท่าไหร่แล้ว
แปดสิบ
ไปประตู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 
มาประตู
ใครก็ได้เปิดต่อหน่อย
เปิดต่อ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 
ได้ได้ ไปไปมินี่ฉีกไป
เสร็จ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 มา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 
วนมามินี่วนมาวนมาวนมา โดนจับหลังนะ สวยวนมามินี่วนมามาโอ้ย
สวย สวย ไปดีกว่า
โอ้ยเป็นของแพง
มาบล็อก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 
เร็วเร็ว
ออกเลยค่ะ
สวย
เร็วเร็ว
พี่พี่ตอบทำไมพี่ไม่วิ่งตรงๆพี่จะหลบทำไมคนอื่นก็บล็อกให้มันก็ต้องเป็นอะไรนะ
เอามันก็ต้องหลบไงมันก็ต้องหลบไง
คนอื่นเขาก็โปรเทคให้อยู่ตั้งสองสามคนพี่
แฟนพี่ยืดออกได้ไหมนะ
ออกได้ ออกได้ครับ
โอเค